สวัสดีครับ ที่นี่คือหมู่บ้านอรุณสวัสดิ์ครับ หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าชาวบ้านทุกคนใส่รองเท้ากันแบบไม่ธรรมดา
นี่ไง
หนึ่งคันหนึ่งคัน
ไปไปก่อนพี่
เออ
มาดิเออ นี่
ซึ่งเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เอาดิก็
ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ
โกงไหมเนี่ย
ไม่โกง
เออพี่สวัสดีครับ
เออเออเออสวัสดีสวัสดี
ครับ
พี่ช่วยเล่าถึงเหตุการณ์วันแรกที่น้องผู้หญิงคนนั้นเขาย้ายมาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อแค่เขาแวะมากินข้าว แต่ป้าดูป้าเดียวก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนพื้นที่นี้ แต่งตัวสวยมากเลย
วันแรกเหรอเออจำได้จำได้พี่พี่เนี่ยแหละเป็นคนรับเขาผมคนผมมันสั้นอ่ะ
แนวแนวอะไรนะไอ้ฮิสเตอร์อะเออ
อ๋อ
ถือของมาเยอะๆพี่ก็ช่วยเขาหน่อยเทินหัวให้เลยเนี่ยขับไปสุดซอยเลย
แบบแรกที่เห็นเขาอะใจผมแม่งละลายอะ
ลายเหรอ
ไม่ได้สวยอะไรนะหน้าจืดๆจีนๆแต่ที่จำได้เพราะรองเท้าเขาเยอะไงคิดว่าไปขโมยเข้ามาแหละตอนนั้นอะโอ้ยเรื่องชาวบ้านไม่ค่อยยุ่งแล้วเรื่องส่วนตัวของเขาทำเรื่องของเราเนี่ยแหละให้ดีสุดพอแล้ว
เห็นครับ ก็เห็นวิ่งออกกำลังกายแถวนี้ทุกวันแบบวิ่งออกกำลังกาย
ไม่ได้รู้จักมากมายอะแต่แต่พี่เว้ยขับเขาส่งเขาทุกเช้าเลยเนี่ยเขาเรียกพี่ทุกเช้าขาประจำ
เออเออเออ
น้องเขาเว้ยอยากกับนางฟ้าคุยอะไรกับเขา
อ๋อเคยเคยไปบ้านเขาเอาผ้าไปส่งที่บ้านเขาพี่ พี่เขาเหมือนเน็ตไอดอลเลย
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เขาเรียกเน็ตไอดอล
เขาเป็นพวกแฟชั่นอะดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องอะคุยกันคนละภาษาอยู่แล้วไม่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 อยากจะรู้จักเลยซ้ำเราก็ขอแค่มีข้าวกินมีที่อยู่แล้ว
ลองใส่รองเท้าผ้าใบไหม
เธอคนเดียวเธอคือนางฟ้า
ตอนนั้นน่ะ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าน้องเขาให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆน้องเขาเริ่มแนะนำเรื่องรองเท้าให้กับคนในหมู่บ้านทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
มาแล้วมาแล้ว
ไปก่อนนะพี่
เออ วิ่งดีๆอ่ะ อ่านี่ขับรถเร็ว
อ่าแล้วตอนนี้พี่ใส่รองเท้าอะไรอยู่อะครับ
ใส่ Adidas Original
ชูฟ้าสกายท็อปทีของแชทมัสกา
ก็ New Balance Antifreeze Collab เลย เอ็ม จี ซี อะพี่
Timberland collab แบบ Mastermind
ส่วนของหนูก็ Adidas Jeremy Scott Dollar Wing ทรงปีกซิ่งซิ่งอะพี่
อ๋อรองเท้าก็ไม่มีอะไรมาก Nike Air Jordan ที ที่ Tinker Hatfield เขาออกแบบมานะ
แชทมัสกาเนี่ยเขาเป็นโปรสเก็ตบอร์ดชื่อดัง
มันเป็นงานที่ New Balance ทำกับเลอ เอ็ม จี ซี จากปารีสและ Antifreeze จากอเมริกา
Mastermind เนี่ย ไปร่วมทำกับ Timberland แบบสไตล์สูงหกนิ้ว ที่เขาชอบทำกัน
เจเรมี่สกอตเขาเป็นคนออกแบบรุ่นนี้อะพี่ Dollar Wing ก็เลยออกมาในรูปแบบที่เป็นแบงค์ดอลลาร์ที่มีหน้าเจเรมี่สกอตอยู่
มันทำ colorway แบบขาวฟ้าตัดสลับกับลาย Elephant Print อะนี่ตรง heel เนี่ยนะมันจะมีโลโก้ Jumpman อยู่ เท่
เป็นรองเท้าสเก็ตทรง mid top มีการนำ rubber มาใช้ในจุดต่างๆ
อยากรู้อะไรอีกปะล่ะ ฮะ บอกให้นะ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขาหรอก ทำเรื่องของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละตามที่เราเห็น
ตอนนี้ก็ฮอตในโรงเรียนนะพี่ แต่ก็เบื่อเบื่อ อืม
เมื่อก่อนนะจากวันนึงวิ่งสิบรอบเหนื่อยกลับบ้านแล้ว วันเนี้ยเดี๋ยวนี้นะเว้ยเนี่ยวันเนี้ยวิ่งมาแล้วเป็นร้อย
supra สวยเด่นไม่เหมือนใคร ใครๆเห็นก็ชมอุ้ยทำไมสวยจังเลยรองเท้าคู่นี้บอกโอ้โหฉันชอบชอบสีแจ๋งๆเนี่ย
มันเท่ครับมองโดยไกลแล้วมันเห็นมันสวยงามหล่อผมก็รูปหล่อไปเลโก้ไปเลยอะ
นี่มึงยังถ่ายอยู่กันเนี่ย
เออน้องครับ
ค่ะ
ทำไมคนหมู่บ้านนี้เขาใส่รองเท้ากันเท่จังเลยอะครับ
ใครๆก็เป็น sneakerhead ได้ค่ะ ถ้ารู้จักกับ
ครับ นี่คือ Chimney Magazine นิตยสารรองเท้าผ้าใบและ streetfashion culture ที่บุกเบิกวงการแฟชั่นรองเท้าเป็นรายแรกของไทย จากสังคมกลุ่มเล็กๆ ของคนรักรองเท้าผ้าใบ สู่นิตยสารที่การันตีด้วยยอดขายทะลุทะลวงในเซเว่นอีเลฟเว่นและบุ๊กสไมล์ทั่วประเทศไทย ซึ่งนี่คือโฉมหน้าของผู้จุดชนวนเรื่องราว และอุทิศตนเพื่อคนรักรองเท้าผ้าใบทุกคน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา พี่ปานของเรานั่นเองครับ